มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็มาทักทายกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นพี่หานนะคะใน อี พี ที่สามร้อยสิบสามแล้วนะคะคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆที่แบบว่าหายไปนานมากเลยนะเพราะว่าโอ้อาการเจ็บคอนี่ต้องบอกเลยจริงๆนะคะแบบทุกคนมันไม่ใช่แค่เจ็บแล้วนะคะตอนนี้มันลุกลามกลายไปเป็นปวดลำคอแล้วนะคะก็โหแบบทำให้มินนึกถึงเคสนึงเลยนะคะที่เอ่อเป็นคุณมดดำนะคะก็เป็นคุณมดดำที่เป็นพิธีกรรายการอะนะแกเคยเหมือนเคยพูดว่าแกเหมือนพักผ่อนน้อยแล้วแบบเที่ยวเยอะแล้วก็แบบว่าใช้เสียงเยอะแบบจนเสียงเขาเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วแบบมิ้นแบบสยองมากเลยแบบกลัวตัวเองจะเป็นแบบนั้นมากเลยนะคะต้องแบบเหมือนจะต้องฉีดยาอะไรสักอย่างไปที่คออะไรแบบเนี้ยโหทำให้มิ้นเสียวมากจริงๆนะเนี่ย ก็เลยต้องแบบพยายามแบบจัดสรรเวลาให้ได้มากที่สุดนะคะว่าจะได้แบบพักผ่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ก่อนอื่นเลยเนาะวันนี้นะคะก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่ยังรอคอยการกลับมาของมิ้นจังอยู่นะคะต้องขออภัยด้วยจริงๆที่ช่วงนี้เสียงเป็นแบบนี้นะคะมิ้นก็คิดว่าดีขึ้นมานิดนึงแล้วเพราะว่าตอนแรกๆนะคะเดือนสองเดือนที่แล้วเสียงแบบว่าเหมือนผู้ชายมากเลยนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นมาบ้างแล้วนะคะในระดับหนึ่งแต่ยังคงต้องใช้เสียงแบบถนอมอยู่นะคะแบบว่าพูดเบาๆอยู่นะคะก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะถ้าเกิดว่าใครไม่พอใจยังไงก็ต้องขออภัยมาณจุดนี้ด้วยจริงๆนะคะมินก็พยายามแล้วก็หวังว่าจะหายได้ไวที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้เลยนะคะยังไงก็ตอนนี้นะคะต้องเป็นช่วงเวลาของการขอบพระคุณนะคะพ่อยกแม่ยกมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะที่โดเนทมาให้มิ้นจังนะคะจากธนาคารไทยพาณิชย์นะคะโดเนทเข้ามาจาก ทรูมันนี่ Wallet นะคะสามร้อยบาทเนาะไม่รู้ชื่อยอดนะคะแล้วก็ยอดต่อมานะคะหนึ่งร้อยบาทจากคุณพี่สหจักรนะคะคุณพี่สหจักรครุฑสนนะคะบอกว่าตามมาตั้งแต่โซโล่เนโครแมนเซอร์แล้วตอนนี้กำลังตามฟังซุปเปอร์กอจีนอยู่นะครับคลิปเก่าหายไปหลายคลิปอยู่นะสู้ๆนะคะก็ขอบพระคุณพี่สหจักรมากๆเลยนะคะตอนนี้ก็กำลังทยอยนะคะอัดตอนเก่าๆที่กำลังหายไปนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยจริงๆนะคะ ต่อมานะคะเป็นพี่ชานรงค์นะคะ พี่ชานรงค์เนี่ยโดเนทมาให้มิ้นแบบว่าหลายยอดมากๆเลยนะคะจนมิ้นเกรงใจเลยนะคะพี่ชานรงค์แบบเวลาพี่ชานรงค์โดเนทมาเนี่ยคือบางทีวันหนึ่งโดเนทมาหลายครั้งมากเลยนะคะวันนี้ก็ห้าสิบบาทกี่ยอดคะเนี่ยโอ้โหก็หลายยอดมากเลยนะคะมิ้นต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะมิ้นเกรงใจมากๆเลยจริงๆแล้วก็ขอบพระคุณนะคะกับข้อความที่คอยส่งมาให้กำลังใจด้วยนะคะตอนนี้พี่ชานรงค์บอกว่ารอพี่หานอยู่นะหายดีแล้วรีบลงเลยนะครับนะคะเนี่ยนะคะพี่ชานรงค์บอกให้มิ้นเต้นท่าเพลงเพลงปูอะไรนะคะที่เป็น Fever ของลิซ่านะคะต้องขอขออภัยด้วยจริงๆนะคะที่เต้นให้ไม่ได้นะเพราะว่าแบบว่า อายไม่อยากจะเห็นคลิปตัวเองจริงๆนะคะ แล้วก็มาต่อมานะคะเป็นพี่วิสรุตนะคะ พี่วิสรุตครูดิษฐาเลิศบอกว่าแฟนคลับซุปเปอร์กอจีนนะคะโห donate มาให้มิน ห้าร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะคะโหขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เกรงใจมากๆเลย นะคะ แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่น่ารักด้วยนะคะห้าร้อยบาทนี้นะคะ จะใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดเลยนะคะ ก็เป็นนะคะจากพี่ชนรงค์อีกเช่นเคยนะคะ พร้อมข้อความแบบโหมิ้นไล่อ่านแบบทุกวันเลยนะคะ ที่พี่ชนรงค์เขา donate มาให้เนี่ยนะคะ donate มาเยอะมากเลย ทีนี้ก็เอ่อเป็น บางอันก็เป็นคนแนะนำบางท่านนะคะ แนะนำให้มิ้นกินน้ำกับอะไรนะมะนาว น้ำอุ่นผสมมะนาวใช่ไหมคะ แล้วก็มีการแบบว่า donate มาให้นะคะ เป็นค่าจ้างให้มิ้น เอ่อกินน้ำอะไรนะ น้ำอุ่นผสมมะนาวนะคะ แบบตอน donate มาแล้วมิ้นอ่านยอดเนี่ยมิ้นขำมากเลยนะคะ ที่แบบว่าอันนี้ถือเป็นค่าจ้างให้ให้มิ้นกินนะคะ เพราะว่ามิ้นเป็นคนที่ทานยากมากๆเลยนะคะ ทุกท่านต้องขอบพระคุณด้วยจริงๆนะคะสำหรับน้ำใจเนาะ ก็ต่อมานะคะเป็นเป็นยอดจากธนาคารกรุงเทพนะคะ ไม่ใช่ ทรูมันนี่เนาะ เป็นพี่นำพลนะคะ พี่นำพลเนี่ย donate มาให้มิ้นจังหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่นำพลเนาะ แล้วก็มียอดห้าร้อยบาทอีกนะคะ จากพี่ปิยชาตินะคะ พี่ปิยชาติขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ กับยอดห้าร้อยบาทเนาะ นะ แล้วก็ เป็นยอดสองร้อยนะคะ จากพี่พี่ชัยพรนะคะ โห มินจังขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกแรงเชียร์ทุกท่านเลยนะคะ ที่โดเนทมาให้มินจังนะคะ ในขนาดแบบว่ามินไม่ค่อยได้ มาลงงานเลยเนาะ ก็ยังแบบว่ามีหลายๆท่านยังคงคอยติดตามให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ต้องบอกเลยตรงนี้สารภาพเลยว่าคิดถึงแฟนคลับทุกท่านมากๆเลยนะคะ แต่ว่าต้องแบบ ต้องยอมให้กับเสียงตัวเองจริงๆเนาะ ก็จริงๆอยากไลฟ์ทักทายทุกคนมากเลยนะคะ แต่ว่าไลฟ์ทีนึงต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเนาะ ก็ ไม่ได้มาสักทีนะคะ เพราะว่าเจ็บคอ ก็ยังไงเดี๋ยวถ้าดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทักทายกันทางไลฟ์แฟนเพจเนาะ ก็สำหรับตอนนี้นะคะเป็น อี พี ที่สามร้อยสิบสาม แล้วนะคะ อยู่กันในตอนที่เก้าร้อยสามสิบห้าเนาะ ก็ยังไงสำหรับตอนเก่าๆ มิ้นจังจะพยายามกลับไปอัดนะคะ เก่าอันนึงใหม่อันนึงต่อวันนะคะ ก็จริงๆอยากทำให้เยอะกว่านี้ แต่ว่าก็คงต้องถนอมไปก่อนนะคะ สำหรับเสียงจะได้หายกลับคืนสู่ปกติไวๆเนาะ โอเค เดี๋ยวสำหรับตอนนี้นะคะ มีชื่อตอนว่ายีนของราชินีชั่วพริบตา ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อได้เลยนะคะทุกท่าน
เธออยากจะถูกกักขังอยู่ภายในจิตไปตลอดกาล หรือว่าเธออยากที่จะควบคุมเมืองนี้กันล่ะ
หันเซินพูดพร้อมกับมองราชินีชั่วพริบตาด้วยท่าทางที่เคร่งขรึม ราชินีชั่วพริบตามีสีหน้าที่ซับซ้อน มนุษย์นั้นรู้ถึงการมีตัวตนของ Spirit Base แต่มีน้อยคนที่จะรู้ว่าพวกมันไว้ใช้ทำอะไร ฮานเซินขู่เธอในสิ่งที่เธอกลัวมากที่สุด ซึ่งก็คือการถูกกักขังอยู่ภายในจิต ถ้าเธอสามารถควบคุมเมืองและเข้าไปใน Spirit Base ได้ เธอเชื่อว่ามีโอกาสหนีไปจากเขาได้แน่นอน และแน่นอนว่าฮานเซินนั้นไม่ได้เชื่อใจเธอสักทีเดียว และเขาก็พอจะรู้ว่าเธอกำลังวางแผนอะไร เขาต้องการที่จะทำให้เธอสิ้นหวัง และยอมมอบ Spirit Geno Point ให้กับเขา เขาคิดว่าราชินีชั่วพริบตานั้นมีธาตุว่างเปล่าที่หายาก และก็ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นสปิริตตนเดียว ที่เขาจะสามารถหา Spirit Geno Point ธาตุว่างเปล่าได้ แม้เขาอาจจะโชคดีเจอกับสปิริตธาตุว่างเปล่าใน Spirit Base แต่จำนวนที่เขาจะได้รับนั้นก็น้อยมากๆ และมันก็ไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าสปิริตที่มีธาตุว่างเปล่าจะมาเดิมพันกับเขาแบบที่ราชันฟินิกซ์ทำ ราชินีชั่วพริบตามองไปที่หานเซิน และจากนั้นเธอก็พูดขึ้นมา พวกเขาเอา Spirit Geno Point ของข้าไปก่อนที่จะส่งข้าไปยัง God Sanctuary เขตสอง ข้าไม่สามารถให้ Spirit Geno Point กับเจ้าได้ ถึงแม้ว่าข้าอยากจะให้ก็ตามเถอะ
แล้วทำยังไงถึงจะทำให้ Spirit Geno Point ประจำตัวของเธอเพิ่มขึ้นได้ล่ะ
ฮันเซนถามเพื่อหาวิธีเพิ่ม Spirit Geno Point ประจำตัวของตัวเองเช่นกัน โดยการดูดซับผลึกพลังชีวิตของมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดที่มีธาตุเดียวกัน หรือไม่ก็เป็นผลไม้ที่มีธาตุเดียวกัน ราชินีชั่วพริบตาตอบในทันที
งั้นเรามาตกลงกันดีกว่า
ฮันเซนหยุดไปสักพักจากนั้นเขาก็พูดต่อ
แต่ก่อนหน้านั้น เธอต้องให้ Spirit Geno Point กับฉันหนึ่ง point ซะก่อน
แต่ข้าเหลือแค่หนึ่ง point จริงๆนะ ราชินีชั่วพริบตาอ้อนวอน
ทำไมแล้วก็ เธอก็กลับไปภายในจิต เธอเลือกเอาเองก็แล้วกันนะ
ฮานเซนไม่เชื่อเธอ ถึงแม้ Spirit Geno Point ของเธอจะถูกเอาไปจริงๆ แต่เธอก็อยู่ใน God Sanctuary เขตสองมาสักพักใหญ่ๆ แถมยังปกครองเมืองเมืองหนึ่งอยู่ด้วย และเขาก็เชื่อว่าเธอจะต้องมี Spirit Geno Point มากกว่าหนึ่งแน่นอน ยังไงซะ เธอก็มีความสามารถพอที่จะปลูกต้นไม้ที่ให้เกียร์ถึงหกชิ้นได้ และเพื่อตอบโต้การที่เธอไม่ยอมพูดความจริง หานเซินยกมือขึ้น และเตรียมที่จะส่งเธอกลับเข้าไปภายในจิต แต่ก่อนที่เขาจะทำได้อย่างนั้น เธอก็พูดออกมาอย่างรวดเร็ว ตกลง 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 ข้าจะมอบให้เจ้าหนึ่ง point แต่ได้โปรดบอกข้อตกลงในการร่วมมือกันมาก่อน
ให้มันกับฉันก่อน
หานเซินพูด ราชินีชั่วพริบตาไม่ต้องการถูกขังอยู่ภายในจิต เธอก็เลยมอบ Spirit Geno Point ของเธอให้กับเขาอย่างรวดเร็วและจำใจ จากนั้นก็มีแสงพุ่งเข้าไปที่ร่างกายของหานเซินในทันที ยีนสปิริตธาตุเวลาระดับราชันบวกหนึ่ง หานเซินเชื่อมาตลอดว่าความสามารถในการ teleport ของเธอนั้นเป็นธาตุว่างเปล่า เขาไม่ได้คาดคิดว่าจริงๆแล้วธาตุของเธอก็คือเวลานั่นเอง ตอนนี้บอกมาเจ้าต้องการอะไร ราชินีชั่วพริบตาถาม พร้อมกับมองไปที่หานเซิน
ไม่มีอะไรต้องรีบร้อนน่ะ เราค่อยๆพูดคุยข้อตกลงกันไปอย่างช้าๆดีกว่า
หานเซินยิ้ม หลังจากนั้นทั้งคู่ก็พูดคุยกันเป็นเวลานาน พวกเขาตกลงกันว่าจะให้เธอควบคุมการเคลื่อนไหวของเมือง แลกกับการที่เธอนั้นต้องเชื่อฟังคำสั่งของเขา และเธอจะต้องแบ่ง Spirit Geno Point ที่เธอได้ให้กับเขาครึ่งหนึ่ง จนกว่าหานเซินจะได้ Spirit Geno Point ประจำตัวครบหนึ่งร้อย และนอกจากนั้นราชินีชั่วพริบตายังได้รับอนุญาตให้เข้าไปใน Spirit Base ได้ แต่เธอก็ต้องออกมาช่วยหานเซินล่ามอนสเตอร์บ้างเป็นบางครั้งคราวเช่นกัน หลังจากที่ตกลงกันแล้ว ความปรารถนาที่จะตายของเธอก็ได้หายไป เธอเริ่มจะมีหวังขึ้นมา เมื่อเธอรู้สึกมีความหวังขึ้นมา ทำให้เธอยอมฟังคำสั่งของหานเซินไปก่อน
Spirit Geno Point ธาตุเวลาระดับราชันงั้นเหรอ อืม เธอนี่ไม่ธรรมดาอย่างที่คิดจริงๆด้วย
หานเซินดีใจอย่างมากที่ได้รู้เรื่องนี้
เธอบอกว่าได้ฆ่าบุตรของราชันตนหนึ่งใช่ไหม ถ้าเธอเข้าไปใน Spirit Base พวกเขาจะไม่ตามล่าเธอหรอกเหรอ
หานเซินถาม ในตอนนี้ข้าดูต่างจากเดิมมาก พวกเขาหาข้าไม่เจอหรอก อะไรกัน เจ้าคิดว่าข้าอยากจะกลับมาที่นี่เพื่อที่จะให้ตัวเองถูกฆ่าอย่างนั้นเหรอ ราชินีชั่วพริบตาพูด
ฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีแล้ว
หานเซินพยักหน้า ราชินีชั่วพริบตาจ้องมองไปที่หน้าผากของรูปปั้น ซึ่งในขณะที่เธอจ้องมองมัน อยู่ๆก็มีพลังงานบางอย่างคล้ายหลุมดำออกมาจากตัวของเธอ และลอยขึ้นไปที่หน้าผากของรูปปั้น ไม่นาน Spirit Stone ก็ปรากฏขึ้นมา มีแสงส่องมาที่ราชินีชั่วพริบตา แล้วเธอก็หายไปในแสงนั้น เธอเข้าไปใน Spirit Base หานเซินไม่ได้บอกเธอว่าเขามีร่างราชาสปิริตขั้นสุดยอด และเขาก็ไม่ต้องการให้เธอรู้ว่าเขานั้นคือ The King ใน Spirit Base ใน Spirit Base นั้นเธอสามารถพูดคุยกับสปิริตตนอื่นได้อย่างอิสระ เขาจึงต้องระมัดระวังเกี่ยวกับข้อมูล เพราะว่าเธออาจจะเอาความลับของเขาไปเปิดเผยก็ได้ ถ้าเธอสร้างปัญหาให้กับเขาเมื่อไหร่ เขาก็จะสามารถใช้โหมดราชาสปิริตขั้นสุดยอดปลิดชีวิตของเธอได้ทุกเมื่อ ราชินีชั่วพริบตาเพิ่งจะได้กลับมาใน God Sanctuary เขตสาม ดังนั้นเธอก็คงพยายามจะเก็บ Geno Point ให้ได้มากที่สุด เธอคงใช้เวลาอยู่ใน Spirit Base นานพอสมควร ฮานเซินไม่ได้รอให้เธอออกมา แต่เขาไปรดน้ำให้กับต้นไม้โลหิตมังกรแทน ในตอนแรกเขาเชื่อว่าดอกไม้แต่ละดอกจะออกผลหนึ่งผล แต่ไม่นานเขาก็รู้สึกตัวว่านั่นเป็นความคิดที่ผิด เมื่อดอกไม้แห้งเหี่ยวไป พวกมันไม่ได้ออกผลมา สุดท้ายแล้วมีผลไม้ขนาดพอๆกับองุ่นออกมาแค่สี่ลูกเท่านั้น
อืม ทำไมมันถึงมีแค่สี่ลูกเองล่ะ
ฮานเซินมองด้วยความผิดหวัง แต่การได้รับวิญญาณอสูรระดับกลายพันธุ์สี่ดวงก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร วิญญาณอสูรสัตว์เลี้ยงที่เกิดมาจากต้นไม้นั้นจะอยู่ในสภาพพร้อมต่อสู้อยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นต้องเสียเวลาเพื่อเลี้ยงดูมัน เมื่อผลไม้สุกเมื่อไหร่ เขาก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่พร้อมสู้ถึงสี่ตัว แต่หานเซินยังไม่ต้องการออกล่าในทันที เขาต้องการรอให้ราชินีชั่วพริบตากลับมาก่อน และในช่วงเวลาที่เขารอนั้น เขาก็คอยรดน้ำต้นโลหิตมังกร และเฝ้ารอให้อสรพิษโลหิตมังกรเกิดขึ้นมา
สงสัยจริงๆว่ามันจะปลดล็อกยีนได้กี่ขั้น
หานเซินตั้งความหวังกับพวกมันเอาไว้สูงมาก สัตว์เลี้ยงระดับกลายพันธุ์นั้นปลดล็อกยีนได้สูงสุดหกขั้น แต่ปกติแล้วพวกลูกของมอนสเตอร์ พวกมันจะปลดล็อกยีนได้เพียงขั้นเดียวในตอนที่เกิดมาใหม่ๆ แต่มอนสเตอร์ที่เกิดจากพืชจีโนไม่เป็นแบบนั้น ยิ่งมันมีพรสวรรค์มากเท่าไหร่ ก็จะปลดล็อกยีนได้มากเท่านั้น ซึ่งบางตัวสามารถปลดล็อกยีนได้ทั้งหมดตั้งแต่เกิด นอกจากนั้นจำนวนการปลดล็อกยีนของพวกมันก็จะคงที่ และไม่สามารถปลดล็อกยีนเพิ่มขึ้นได้เหมือนกับพวกมอนสเตอร์ที่เกิดจากท้องแม่ ราชินีชั่วพริบตาใช้เวลาอยู่ใน Spirit Base นานมาก แต่ฮันเซนก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะว่าเขาพอจะรู้ว่าเธอกำลังวางแผนอะไรอยู่ โดยการให้หยดน้ำกับต้นไม้หนึ่งหยดทุกๆวัน ผ่านไปเพียงแค่สี่วัน ผลไม้ลูกเล็กๆที่อยู่บนกิ่งก็เพิ่มขนาดใหญ่ขึ้น จนมีขนาดพอๆกับยางล้อรถทั่วๆไป เนื้อผิวของผลไม้นั้นดูแปลกประหลาดและน่ากลัว เหมือนกับผิวหนังของสัตว์เลื้อยคลาน ตุบ ในที่สุดผลไม้ลูกหนึ่งก็สุกและร่วงลงมาจากต้นไม้ หานเซินรีบคว้าผลไม้อย่างรวดเร็ว และเขาก็ปอกเปลือกด้านนอกของมันออก หลังจากที่เขาทำแบบนั้น แสงสีแดงก็พุ่งออกมา และเข้าไปภายในจิตใจของเขา ตึง คุณได้รับวิญญาณอสูรอสรพิษโลหิตมังกรระดับกลายพันธุ์ เมื่อมองเข้าไปภายในจิต หานเซินก็สังเกตเห็นมอนสเตอร์ตัวใหม่ที่เป็นงูตัวสีแดง และมีสี่ขา ซึ่งลักษณะของมันดูเหมือนกับตุ๊กแกมากกว่างูซะอีก แต่มันก็ไม่เหมือนซะทีเดียว ผิวหนังของมันไม่ได้เหนียวเหมือนกับตุ๊กแก หรือว่าเรียบเหมือนกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ กลิ่นของมันดูเหมือนกับดินโคลนที่แห้งและแตก ภายในปากของมันมีลิ้นสองแฉก ซึ่งเหมือนกับสัตว์ประเภทงู หานเซินรู้ว่าลักษณะภายนอกนั้นมันไม่สำคัญ ดังนั้นเขาจึงไม่ได้สนใจเกี่ยวกับลักษณะที่แปลกๆของมันมากนัก ที่เขาสนใจจริงๆก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขสามารถประเมินได้ อสรพิษโลหิตมังกรระดับกลายพันธุ์ ปลดล็อกยีนขั้นที่สอง หานเซินรู้สึกผิดหวังนิดหน่อยกับผลลัพธ์ที่ได้ สัตว์เลี้ยงระดับกลายพันธุ์นั้นสามารถปลดล็อกยีนได้สูงสุดถึงหกขั้น การที่มันปลดล็อกยีนได้เพียงแค่สองขั้นนั้นถือเป็นระดับที่ต่ำมาก
ยังโชคดีที่มีผลไม้เหลืออีกสามลูกให้ได้ลองเสี่ยงโชคดู
เขาจะรู้สึกดีใจก็ต่อเมื่อหนึ่งในสัตว์เลี้ยงที่ได้รับปลดล็อกยีนได้ตั้งแต่ห้าขั้นขึ้นไป
ตึบ
ผลไม้ร่วงลงมาจากต้นไม้อีกหนึ่งลูก หานเซินรีบไปหยิบมันขึ้นมาอย่างรวดเร็ว และจากนั้นเขาก็ปอกเปลือกของมันออกในขณะที่ภาวนาไปด้วย
พระเจ้าได้โปรดอวยพรให้ผมได้สัตว์เลี้ยงที่ปลดล็อกยีนได้ถึงขั้นที่ห้าด้วยเถอะ สาธุ
หลังจากที่เปลือกถูกลอกออก แสงสีแดงอีกดวงก็พุ่งเข้าไปภายในจิตของหานเซินโดยที่ไม่สนใจลักษณะภายนอกของมอนสเตอร์ เขารีบดูไป
พระเจ้า นี่เป็นอีกครั้งหนึ่ง บางทีท่านอาจจะไม่ได้ยินคำขอครั้งที่แล้วของผมก็ได้ แต่ผมขอให้ท่านอวยพรให้ผมโชคดี และได้รับในสิ่งที่จำเป็นต้องใช้เป็นอย่างมาก ถ้าท่านทำให้ผมสมหวังได้แล้วก็ ผมยอมที่จะสังเวยแกะ แพะหรืออะไรก็ได้ตามที่ท่านจะขอ ได้โปรดเถอะพระเจ้า สาธุ
หลังจากที่เขาปอกเปลือกมันเสร็จ แสงสีแดงก็พุ่งเข้าไปภายในจิตใจของเขาอีกครั้งหนึ่ง อสรพิษโลหิตมังกรระดับกลายพันธุ์ปลดล็อกยีนขั้นที่หนึ่ง หลังจากที่ได้ยินเสียงนี้นั่นเอง สีหน้าของหานเซินก็มืดมน เขาตะโกนออกมา
เฮ้ย ไม่เอานะ นี่มันไม่ตลกเลยสักนิดนะ
หลังจากที่เห็นงูทั้งสามตัว หานเซินก็อยากที่จะเอาหัวโขกกับพื้นคอนกรีตที่อยู่ใกล้ที่สุด ผลไม้ลูกสุดท้ายหล่นลงจากต้นไม้ และเมื่อเห็นความโชคร้ายของตัวเองในตอนนี้แล้ว หานเซินก็รู้สึกไม่อยากที่จะปอกมันด้วยตัวเองอีก
ซีโร่ ช่วยฉันปอกเปลือกมันหน่อยสิ
เขาหวังว่าซีโร่นั้นจะโชคดีกว่าเขา ซีโร่เดินเข้าไปที่ผลไม้ และเริ่มปอกเปลือกมันอย่างนุ่มนวล เมื่อเธอปอกเสร็จ แสงสีแดงก็พุ่งเข้าไปที่หน้าผากของเธอ หานเซินมองไปที่ซีโร่และถาม
เฮ้ ฉันคิดว่าเธอไม่สามารถใช้วิญญาณอสูรได้ซะอีกนะ
ซีโร่ไม่สามารถกินเนื้อของมอนสเตอร์เพื่อเพิ่ม Geno Point หรือใช้วิญญาณอสูรได้ นั่นก็เพราะว่าเธอไม่มีช่องว่างในจิตสำหรับเก็บวิญญาณอสูร พวกชูราอื่นๆก็มีลักษณะแบบเดียวกันนี้ แต่วิญญาณอสูรอสรพิษโลหิตมังกรเข้าไปที่หน้าผากของเธออย่างง่ายดาย ราวกับจะบอกว่าตอนนี้เธอได้มีช่องว่างในจิตแล้ว ครั้งหนึ่งหานเซินเคยพยายามที่จะส่งวิญญาณอสูรให้กับเธอ แต่มันก็ไม่ได้ผล แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอจะเปลี่ยนไปแล้ว ซีโร่มองมาที่หานเซินแต่ไม่ได้พูดอะไร ท่าทางของเธอเหมือนกับว่าเธอไม่รู้จะพูดอะไรดี หานเซินลองส่งวิญญาณอสูรอสรพิษโลหิตมังกรอีกดวงไปให้เธอ และครั้งนี้การส่งวิญญาณอสูรก็ทำได้แล้วจริงๆ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
หานเซินรู้สึกช็อกกับเรื่องนี้ แต่ดูจากท่าทางเงียบๆของซีโร่แล้ว ดูเหมือนเธอเองก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ซีโร่แค่ยืนนิ่งอยู่กับที่และจ้องมองหานเซินโดยที่ไม่พูดอะไร หานเซินขอให้ซีโร่ลองส่งวิญญาณอสูรอสรพิษเลือดมังกรกลับมาหาเขา และมันก็ได้ผลตามที่คาด พวกมันถูกส่งกลับมาที่หานเซินอย่างไม่มีปัญหาอะไร ดูเหมือนช่องว่างในจิตของเธอจะทำงานได้ปกติเหมือนกับคนอื่นๆ
หรือว่าก่อนหน้านี้เธอยังเด็กเกินไปก็เลยทำไม่ได้ บางทีนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่จิตของเธอยังไม่พร้อมในตอนแรก
หานเซินค้นคิดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วยความสนใจเป็นอย่างมาก หลังจากที่คิดเรื่องนี้อยู่สักพัก เหตุผลที่ว่าเธอยังเด็กเกินไปดูจะเป็นเหตุผลที่ถูกต้อง หานเซินสังเกตรูปร่างของซีโร่ และก็รู้สึกว่าเธอโตกว่าก่อนหน้านี้พอสมควร ตอนนี้เธอเริ่มจะดูเหมือนวัยรุ่นขึ้นมาแล้ว แต่ถึงจะพูดแบบนั้น เธอก็ควรที่จะโตเต็มที่ตั้งนานแล้ว ทำไมถึงเพิ่งมาเกิดขึ้นในตอนนี้กันล่ะ
มนุษย์จำเป็นต้องมีอายุถึง สิบหก ปี ก่อนที่จะสามารถเข้าไปยัง God Sanctuary เขตหนึ่งได้ ก่อนที่จะอายุ สิบหก ปี พวกเขาจะยังโตไม่เต็มที่ทำให้ไม่มีคุณสมบัติพอที่จะเข้าไปได้ จริงที่ว่าซีโร่ไม่ใช่มนุษย์ทั่วๆไป หรือว่าการเจริญเติบโตที่เชื่องช้าผิดปกติของเธอทำให้เกิดเรื่องแปลกๆนี้ขึ้นมา
หานเซินคิดหนักเกี่ยวกับเรื่องนี้ หานเซินไม่สามารถพิสูจน์ความคิดของเขาได้ แต่ดูจากรูปร่างที่เติบโตขึ้นของเธอ ก็ดูเหมือนว่าความคิดของเขาจะถูก แต่ไม่ว่ามันจะเกิดจากอะไรก็ตาม หานเซินก็ดีใจที่ตอนนี้เธอสามารถใช้วิญญาณอสูรได้แล้ว หานเซินลองถามเธอว่าสามารถรับ Geno Point จากการกินเนื้อ monster ได้ไหม แต่เธอส่ายหัว หานเซินดูข้อมูลของอสรพิษโลหิตมังกรที่ซีโร่ส่งกลับมาให้
อสรพิษโลหิตมังกรระดับกลายพันธุ์ ปลดล็อกยีนขั้นที่หก
หานเซินเกือบจะขากรรไกรค้าง เขาวิ่งไปหาซีโร่และอุ้มเธอขึ้นมา และจากนั้นก็เริ่มหมุนเธอไปรอบๆ หลังจากนั้นเขาก็หอมแก้มของเธอและบอกเธอว่า
ซีโร่ที่รัก เธอเป็นเทพธิดานำโชคของฉันจริงๆ เธอเพิ่งจะให้งูที่ดีที่สุดกับฉันมา
อสรพิษโลหิตมังกรนั้นเป็นธาตุโลหิต ซึ่งทุกการปลดล็อกยีนนั้น พลังในทุกๆด้านของมันจะเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ทั้งพละกำลังและความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้แต่อสรพิษโลหิตมังกรที่ปลดล็อกยีนได้สองขั้น ก็ถือว่าแข็งแกร่งกว่าหานเซินแล้ว ดังนั้นการได้รับอสรพิษโลหิตมังกรที่ปลดล็อกยีนได้ถึงหกขั้นนั้น เป็นอะไรที่วิเศษมากๆ ความแข็งแกร่งของ monster ระดับสามัญจะอยู่ที่ สามร้อยถึงหกร้อย monster ระดับโบราณ หกร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย monster ระดับกลายพันธุ์อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยถึง หนึ่งพันแปดร้อย ส่วน monster ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์นั้นจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยถึง สองพัน สี่ แต่สำหรับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดนั้น มนุษย์ยังไม่ได้วัดระดับความแข็งแกร่งของมัน แต่พวกมันถูกคาดการณ์เอาไว้ที่ สามพัน เป็นอย่างน้อย มันมีระยะห่างระหว่างมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์กับมอนสเตอร์ขั้นสุดยอดค่อนข้างมาก เพื่อที่จะก้าวข้ามระยะห่างนี้ มอนสเตอร์ขั้นสุดยอดและสปิริตราชันที่เพิ่งเกิดมาใหม่ๆ คือเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้มากกว่า สปิริตราชันที่เกิดใหม่นั้นไม่ได้ต่างไปจากสปิริตที่หานเซินเจอในสปิริตเบสเขตหนึ่งและเขตสอง ระดับความแข็งแกร่งของพวกเขาพอๆกับมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ หรืออาจจะสูงกว่าเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนใหญ่แล้วมอนสเตอร์จะแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ แม้จะมีระดับความแข็งแกร่งที่ใกล้เคียงกันก็ตาม มนุษย์มักจะไม่สามารถสู้กับมอนสเตอร์ระดับเดียวกันได้ ทำให้มนุษย์ต้องหาข้อได้เปรียบอื่นๆเพื่อเอาชนะพวกมันให้ได้ มอนสเตอร์จะปลดล็อกยีนได้ยากกว่ามนุษย์ การควบคุมการไหลเวียนกระแสพลังของพวกมอนสเตอร์นั้นไม่ได้มีประสิทธิภาพเหมือนกับวิชาไฮเปอร์จิโนของมนุษย์ ทำให้มนุษย์สามารถควบคุมและใช้พลังอย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการได้รับสัตว์เลี้ยงที่ปลดล็อกยีนได้ถึงหกขั้น จึงถือว่าเป็นของขวัญที่หาได้ยากและก็ล้ำค่ามากสำหรับหานเซิน ระดับพลังตั้งต้นของอสรพิษโลหิตมังกรระดับกลายพันธุ์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ด้วยการที่มันปลดล็อกยีนได้ถึงหกขั้น ทำให้ความแข็งแกร่งของมันเพิ่มขึ้นไปอยู่ที่เกือบเกือบ สองพัน มันเป็นสัตว์เลี้ยงที่สามารถที่จะล่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างสบายๆ อสรพิษโลหิตมังกรตัวนี้สามารถจัดการแมลงเหล็กเลือดศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อเทียบกับอสรพิษโลหิตมังกรตัวอื่นๆแล้ว พวกมันคงจะเป็นฝ่ายแพ้ซะเอง มอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์สามารถบดขยี้งูสามตัวนี้ได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร พวกมันไม่สามารถต่อสู้กับมอนสเตอร์ระดับกลายพันธุ์ทั่วๆไปได้เช่นกัน มันน่าแปลกที่คนอื่นๆเห็นพวกมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่มีค่า นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่ามนุษย์คนอื่นๆต้องการอะไรก็ตามที่สามารถช่วยพวกเขาได้ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน
น่าส่งพวกมันไปให้กับชีหลานซีจริงๆ แต่เราจะอธิบายการเติบโตอันรวดเร็วของต้นไม้โลหิตมังกรยังไงล่ะ เราคงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากขายพวกมัน
หานเซินคิด แต่ระหว่างที่เขาคิดอยู่นั้น เขาก็ต้องขมวดคิ้ว จนถึงตอนนี้ราชินีชั่วพริบตาก็ยังไม่กลับมาจากสปิริตเบสเลย เขาเริ่มจะทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เขาจึงเรียกเธอกลับมา ราชินีชั่วพริบตาเริ่มที่จะติดใจการได้มาซึ่งพลังและจีโนพอยต์ ดังนั้นเธอจึงรู้สึกไม่สบอารมณ์ทันทีที่ถูกหานเซินเรียกออกมาอย่างกระทันหัน
เธอยังมีเวลาเก็บจีโนพอยต์อีกมาก ดังนั้นตอนนี้มาถึงเวลาที่เธอต้องช่วยฉันเคลื่อนเมืองนี้ไปในที่ที่ปลอดภัยได้แล้วล่ะ
ฮันเซนพูด ข้าสามารถเคลื่อนที่มันได้ แต่ที่ที่ปลอดภัยที่ว่าน่ะ มันอยู่ที่ไหนล่ะ ราชินีชั่วพริบตาถาม ฮันเซนเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ป่าขวากหนามไม่ใช่ป่าที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นถ้าพวกเขาเคลื่อนที่ไปในทิศใดทิศหนึ่ง พวกเขาก็จะออกจากเขตป่าได้ในที่สุด เมื่อรู้แบบนี้แล้ว ฮันเซนก็แค่ชี้มั่วๆไปทิศใดทิศหนึ่งก็พอ ราชินีชั่วพริบตาเคลื่อนเมืองไปในทิศทางที่ฮันเซนต้องการ แต่โชคร้ายที่ระยะการเคลื่อนที่ของเมืองแต่ละครั้ง มีขีดจำกัด และก็เคลื่อนที่ได้แค่ไม่กี่ครั้งต่อวันเท่านั้น หลังจากที่เคลื่อนที่ไปแล้ว พวกเขาก็ยังคงอยู่ในป่าขวากหนามอยู่ดี และวันต่อมาพวกเขาก็ยังเคลื่อนที่ไปยังทิศทางเดิมต่อไป หลังจากที่เคลื่อนที่ไปอีกหลายครั้งในที่สุด
ที่นี่คือที่ไหนกัน
ฮันเซนมองเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างหน้าของเขา ต้นไม้ตั้งห่างจากเมืองไปประมาณครึ่งกิโลเมตร มันเป็นต้นไม้ที่ดูมั่นคง ส่วนยอดของมันนั้นสูงขึ้นไปบนท้องฟ้ากว่า สี่สิบ เมตร ดูเหมือนจะมีคนหลายคนถูกแขวนอยู่บนกิ่งไม้ของต้นไม้ โชคดีที่หลังจากที่ฮันเซนลองมองดูใกล้ๆแล้ว เขาก็รู้ตัวว่าดูผิดไป พวกมันเป็นเพียงผลไม้ที่ว่ามีรูปร่างเหมือนมนุษย์เท่านั้น ถึงพวกมันจะดูเหมือนมนุษย์ แต่พวกมันก็ดูเทอะทะราวกับว่าเป็นมนุษย์ที่สวมชุดเกราะหนาทั้งตัว พวกมันไม่มีส่วนเนื้อออกมาให้เห็นเลยด้วยซ้ำ ฮันเซนคิดว่าพวกมันดูเหมือนกับอัศวินหุ้มเกราะเหล็กในสมัยยุคกลางของยุโรป โดยที่หมวกของพวกมันถูกเชื่อมต่อกับกิ่งของต้นไม้เอาไว้ ซึ่งมันเป็นภาพที่แปลกประหลาดมาก
พวกเขายังมีชีวิตอยู่ไหม
ฮันเซนนับผลไม้อัศวินสวมชุดเกราะได้หกผล นี่คือต้นไม้อัศวินระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ พวกมันจะออกผลเป็นอัศวินผู้ภักดีระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ ราชินีชั่วพริบตาอธิบาย ในขณะที่เธอกำลังคำนวณหาความกว้างของต้นไม้ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าพวกเขาตอนนี้
พวกมันคือมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์อย่างนั้นเหรอ
ฮันเซนถาม จากนั้นเขาก็พูดต่อ
พวกเราควรจะฆ่าพวกมันก่อนที่จะสุกไหม
ราชินีชั่วพริบตามองฮันเซนราวกับว่าเธอเพิ่งจะได้ฟังเรื่องที่โง่เง่าที่สุด เธอถามเขาทันที เจ้าจะทำแบบนั้นไปทำไม ยังไงเจ้าก็ไม่สามารถกินพวกมันได้ และถ้ามันสุกพวกมา พวกมันก็ไม่มีทางทรยศคนแรกที่พวกมันมองเห็นหรอก
จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นพวกมันจะสุกเมื่อไหร่ล่ะ
ฮันเซนถามด้วยความตื่นเต้น ราชินีชั่วพริบตามองไปที่ต้นไม้และพูด ต้นไม้เลือดศักดิ์สิทธิ์นั้นใช้เวลาหลายพันปี กว่าที่ผลของมันจะสุก จากที่ข้าประเมินดูแล้วมันคงจะต้องใช้เวลาอีกพันปี
ฉันไม่สามารถรอนานขนาดนั้นได้
ฮันเซนขมวดคิ้ว แต่หลังจากที่เขานึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เขาก็พูดต่อ
แต่นั่นก็ไม่เป็นไรหรอก เรานำมันกลับไปกัน หยุดการเคลื่อนที่ของเมืองก่อนแล้วขุดมันขึ้นมา
อะไรนะ เจ้าคิดจะเคลื่อนย้ายต้นไม้เลือดศักดิ์สิทธิ์นี่งั้นเหรอ ราชินีชั่วพริบตาคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าขำ
แค่ทำตามที่ฉันสั่งก็พอ
ฮันเซนไม่ได้อธิบายอะไร เขาพางูทั้งสี่ตัว และอสูรสายลมเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ ราชินีชั่วพริบตาเดินตามเขาไป แต่เพียงไม่นาน เธอก็สัมผัสได้ถึงสิ่งผิดปกติบางอย่าง เธอเรียกหานเซินทันที หยุดก่อน มีบางอย่างผิดปกติ
มีอะไรงั้นเหรอ
หานเซินมองเธอด้วยทางสับสน มองดูที่พื้นดินสิ ในตอนนี้พวกเขาอยู่ห่างจากต้นไม้อัศวินเพียงแค่สามเมตรเท่านั้น เมื่อหานเซินมองลงไป สิ่งที่เขาเห็นก็มีแค่ดินสีเหลืองเท่านั้น เขาสงสัยว่าเธอหมายถึงอะไรกันแน่ เขาถาม
ทำไม มีอะไรอะ ดินพวกนี้มีอะไรพิเศษอย่างนั้นเหรอ
เจ้าไม่คิดว่ามันแปลกเหรอ ทำไมดินแย่ๆพวกนี้ถึงสามารถปลูกต้นไม้ที่วิเศษขนาดนี้ได้ ราชินีชั่วพริบตาถาม ฮานเซินใช้ออร่าของศาสตร์ตงเสวียนตรวจสอบบริเวณรอบๆ และมันก็เป็นอย่างที่เธอพูดจริงๆ มันไม่มีพลังชีวิตอยู่รอบๆบริเวณนี้ หรือว่าใต้พื้นดินเลย จบไปแล้วนั่นเองนะคะ กับตอนนี้ก็ต้องขออภัยกับเสียงด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะก็ลุ้นมากเลยว่าเมื่อไหร่หานเซินจะได้เจอกับจิ้งจอกสายฟ้าสักทีนะคะ จะได้มีเพื่อนรวมตีเป็นล่ามอนสักทีนะคะ ตอนนี้เนาะ ก็ยังไงต้องขออภัยด้วยถ้าเสียงแบบว่าไม่ค่อยจะรื่นรมเท่าไหร่นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันต่อกับ อี พี หน้านะคะ สำหรับตอนนี้มิ้นก็ได้ลงนิยายนะคะ ประติมากรไว้ที่ช่องนิยายในตำนานเนาะ ยังไงก็ใครที่เป็นแฟนคลับลีฮุนนะคะ เดี๋ยวก็ไปฟังกันต่อได้ที่ช่องใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ